นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องภาคตัดกรวยนะคะคาบที่แล้วคุณครูให้พวกเราเตรียมไม้บรรทัดแล้วก็วงเวียนมาทุกคนเตรียมมาใช่ไหมคะ
ค่ะ
เอ่อผู้ขาคือว่าหนูลืมไว้บ้านนะคะขอกลับไปเอาได้ไหมคะ
อ๋อไม่เป็นไรครูมีให้ค่ะเดินเดินออกมาเอาได้เลย
ไปให้คุณส่งไปเอาไป
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยววันนี้พอแค่นี้ก่อนก็ได้ค่ะแล้วเดี๋ยวเจอกันสัปดาห์หน้า
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะ ไปไปไป
คุณทำใจดีๆไว้นะครับ ตอนนี้คุณอนันต์ได้เกิดอุบัติเหตุ ทำให้ได้เสียชีวิตลงแล้ว ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
เห็นไหมเขาบอกแล้วเขาแข่ง
กินข้าวกับอะไรกันหรอ
ไม่ได้กินข้าวหรอก
เขาว่าจะกินก๋วยเตี๋ยว
ส้มก่อน
แบบนี้แบบนี้
ได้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 
แบบนี้แบบนี้
มันบอกเคยอยาก
ใกล้ๆนี่ไหม อืมก็ได้นะ
ไม่เรียนเสียงดังยังไม่มีเรียนเหรอ
มีค่ะแต่คุณครูไม่มาสอนหนึ่งอาทิตย์แล้วค่ะ
งั้นเดี๋ยวครูสอนเองนั่งที่นั่งที่ สวัสดีครับครูดีมอยู่ไหมครับ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
นักเรียนแจ้งว่าครูดีมไม่ได้ไปสอนหนึ่งอาทิตย์แล้วเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าครับ
อ๋อไม่มีอะไรค่ะขอโทษนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปสอนค่ะ นักเรียนคะวันนี้สรุปหน้าสามสิบถึงหน้าสามสิบหกเลยนะคะเสร็จแล้วก็ส่งได้เลย
คุณส่ง ตัวที่เรียนไงตัวที่เรียน
นี่นี่นี่
โอ้
แล้ว ทำวีนยังทำเสร็จแล้ว
อะไรอะไร
ก็ยังไม่เสร็จเลย
ขออนุญาตครับท่านผอ
ครับครูเรียนครับมีอะไรหรือเปล่าครับ
ผอครูดีมอาการน่าเป็นห่วงมากเลยครับ เราจะแก้ไขปัญหายังไงดี
โอเคครับเดี๋ยวผมไปตักเตือนให้ครับ
ผอเรียกดิฉันมามีอะไรหรือเปล่า
ผมได้ยินมาว่าคุณมีการมึนเมา และหลับในระหว่างการสอน ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่ไม่สมควรอย่างมาก หวังว่าคุณจะปรับปรุงตัวนะครับ
ขอโทษค่ะท่านผอดิฉันจะปรับปรุงตัวนะคะ
ครับ
ฉันขอตัวนะคะ นักเรียนทุกคนคะดูตามกระดานเลยนะคะ ตัวอย่างที่ ยี่สิบสอง
เอ่อครูคะทำไมบรรทัดแรกเป็นบวกสองแล้วทำไมบรรทัดที่สองถึงเป็นลบสองอะคะ
ก็ตามกระดานนั่นแหละค่ะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจตรงไหนก็ search Google ได้นะคะ ว่าแต่นักเรียนสองคนข้างหลังไปไหนแล้วคะ
ตัวที่สร้างห้องนี้ห้องสร้าง
เอาทุกสร้างก็ได้นะ
โอเคเพื่อน
ห้องลืมใช่ไหม
ไม่ไม่ห้องไหนนี่ห้องห้าสี่หกสี่
นักเรียนทำไมมาอยู่ตรงนี้ทำไมไม่เข้าคาบครู
เข้าเรียนไปก็ไม่รู้เรื่องอะค่ะครูก็ไม่ได้ตั้งใจสอน สอนก็ไม่รู้เรื่องสอนผิดถูกสั่งงานแล้วก็ปล่อยให้พวกหนูทำทั้งที่ไม่ได้สอนเลยด้วยซ้ำไป แบบนั้นน่าเบื่อจะตายใครจะไปอยากเรียนด้วย ไปส้ม
ไปเล่นเกมต่อดีกว่าไหม
เดี๋ยวนักเรียนจะไปไหน
หนูจะโดดค่ะครูขาแล้วตัวครูจะเช็คขาดเลยไม่อยากเรียนด้วย น่าเบื่อ สอนก็ไม่สอนสั่งแต่งาน
คุณครูเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ช่วงนี้ฉันไม่ค่อยมีสติบ่อยๆ เด็กๆของฉันก็เลยไม่ค่อยเชื่อฟังนะคะ
ถ้าเรายังรู้ก็ยังไม่สายเกินไปที่จะแก้ไขนะครับ คุณครูยังแก้ไขมันได้นะครับ
ฉันรู้สึกผิดกับเด็กๆจริงๆค่ะ
คุณครูอย่างพวกเราต้องผ่านกฎระเบียบมากมาย กว่าจะมาเป็นครูจนถึงทุกวันนี้ได้ เพราะเราต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียน เราถึงต้องทำตัวให้ดี อยู่ในระเบียบวินัย เพื่อที่เด็กจะเอาเป็นแบบอย่างที่ดีไปใช้นะครับ อย่าเศร้าเลยนะครับ
ขอบคุณนะคะ ครูขอนั่งด้วยได้ไหม ช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้าง ครูขอโทษนะ ที่ผ่านมาครูทำตัวไม่ดีเลย ช่วงนี้ครูเจอเรื่องแย่ๆ พฤติกรรมแย่ๆที่ครูแสดงออกครูไม่อยากให้พวกเราเอาไปเป็นแบบอย่างนะ ตอนนี้ครูปรับตัวแล้ว ครูกลับมาเป็นครูที่ดีของทุกคนแล้วนะ หวังว่าวันพรุ่งนี้ครูจะยอมเข้าข้างครูนะ